นะคะในแต่ละบูธวันนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละบูธวันนี้เนี่ยเขามีความน่าสนใจ มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง และมีความสนุกสนานนะคะที่มามอบให้กับทุกท่านภายในงานนี้เนี่ยอะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปพบกับบูธกิจกรรมบูธแรกเลยไปม่วนกันกับบูธนมเปรี้ยวดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิลคุณเคยอินกับอะไรมากๆไหม อินกับการร้อง อินกับการเต้น เพื่อให้คุณ enjoy ไปกับทุกสิ่งที่อิน เพื่อเติมความสดชื่นด้วยนมเปรี้ยวดัชมิลที่อร่อยและมีประโยชน์จุลินทรีย์เน้นๆวิตามินแน่นนมเปรี้ยวดัชมิลประโยชน์ฟิน enjoy กับทุก moment หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทอยด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่บูธของดัชมิลของเราค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตคุณทอยคะ
ค่ะ
รู้สึกร้อนไหมคะวันนี้
รู้สึกร้อนมากเลยค่ะวันนี้กระหายด้วย
ร้อนใช่ไหม กระหายด้วยเหมือนเรารู้เลยนะว่าเรามามาแล้วเราจะเจอกับอะไรเน่โอเคนะคะ
เออ ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณทอยเนี่ยไปเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของทางดัชมิลของเราค่ะว่าแต่ละโซนเนี่ยเรามีโซนอะไรบ้าง
ได้ ได้ปะ
ไปเลยไหม
ไปเลยไปเลยไหนโซนแรกด้านไหนคะ
ไปเลยนะคะ อ่ะโซนแรกเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มาที่โซนแรกค่ะ โซนนี้เนี่ยเราจะเป็นการจำหน่ายเป็น Slurpee ปกติเคยทาน
ค่ะ
Slurpee ไหม
เคยทาน
ปกติชอบทานใช่ไหมแต่ของเราจะมีความต่างกันตรงที่เราใช้นมเปรี้ยวดัชมิล
ชอบมาก
four in one รสชาติใหม่
อ๋อ
นั่นก็คือ cotton candy
เออใช่ใช่ใช่
หันข้างหลังไปอร่อยไหมคะแม่
อร่อยไหมคุณแม่คะ
อร่อยไหมแม่
อร่อยจ้ะ
นี่อร่อยจ้า
อร่อยจ้า
confirm เนี่ยมาดูได้อยากทานไหม
เออ อยากทานเดี๋ยวนะเขามีเป็นรสชาติใหม่
ใช่
cotton candy แล้วก็มีเอ่อเป็นตัวเขาเรียกว่า
ตัวนี้จะเป็นท็อปปิ้งและอีกหนึ่งเนี่ย
เอ่อท็อปปิ้งเสริมให้
ใช่ และความพิเศษก็คือเราจะมีตัวใส่ใหม่แสงน่ารักแสงแบบสีสวย
อุ้ย โอ้ยเหมือนกล่องเหมือนพวกเราสองคนใช่
ใช่แบบใส่คอนเทนต์นะคอนเทนต์คอนใจนี่ถ่ายรูปได้นอกจากอร่อย
อ่า โอเค
แล้วก็สดชื่นแล้วก็ดีต่อร่างกายด้วยนะคะ
โอเค
นี่มาดูได้
ใครอยากทาน Slurpee มาด้านนี้ได้
ใช่ก็คือหนึ่งแก้วเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่ 39 บาท
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเลือกสีได้จะเลือกใส่ไหมสีอะไร แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยให้ลูกค้าตักเองเลย
เอาตักเองได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ จะจะเต็มที่เท่าไหร่ก็ได้ได้เลย
จริงเหรอได้ได้งั้นเดี๋ยวเรามาโดนนะ
เราเราเราเหมือนเราต้องการตอนนี้เลยนะ
ใช่เพราะก็หายมากอ่ะเอามาดูมาดูด้านนี้ดีกว่า
เออ โอเค
ดูด้านนี้ดีกว่า
โซนนี้เดี๋ยวจะถามคุณทอย คุณทอยทานไอติมหลอดไหมจ๊ะ
ทานอยู่แล้วค่ะสมัยเด็ก
ทาน ใช่คือปกติเราจะเป็นไอติมหลอดที่แบบทำมาจากน้ำสีๆถูกปะ
ๆค่ะ
แต่ว่าล้อมเรียค่ะวันนี้ความพิเศษก็คือ เราทำมาจากนมเปรี้ยวดัชมิล four in one ทั้งหมด 3 รสชาติ ก็คือเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยก็จะมีทั้งตัวผลไม้รวม
เออ มีอะไรบ้าง
แบบนี้แล้วก็มีตัวสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งรสชาติก็คือเป็นรสส้มสามรสที่ขายดีในตำนาน
อันนี้ผลไม้รวม ค่ะ อ่า
ให้ทายขายแท่งละกี่บาท
นี่ไงห้าบาท ไม่ต้องทายค่ะ
ลอง
เห็นเลยตรงนี้ว่า
ช็อต feel
หวานเปรี้ยวชื่นใจกับไอติมหลอดนมเปรี้ยวแท่งละห้าบาท
ทอยทอยรับมุกก่อน.